บทที่ สองร้อยห้าสิบ การห้ามของราชาอมตะอุตสาหกรรมเขื่อน ราชาผู้เป็นอมตะถูกห้ามงดงามและสง่างามราวกับว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยแยกดินแดนแห่งเทพนิยายทั้งหมดออกจากดินแดนลึกลับภายนอก น่าสนใจ ดวงตาของคิงมูเป็นประกายแวววาวและใบหน้าของเขาก็แสดงความสนใจเช่นกัน เขาเหยียดฝ่ามือออกและวางมันลงบนลวดลายศักดิ์สิทธิ์ในความว่างเปล่า จากนั้นหลับตาลงเล็กน้อยและเริ่มทำลายข้อห้ามของราชาอมตะ ข้อห้ามของราชาผู้เป็นอมตะอาจไม่เปิดกว้างสำหรับสิ่งมีชีวิตในแดนสวรรค์ในปัจจุบัน แต่สำหรับคิงมูนั้นใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากหายใจไม่กี่ชั่วโมงที่ตำแหน่งฝ่ามือของคิงมูความว่างเปล่าก็เริ่มสั่นสะเทือน ก่อตัวเป็นระลอกคลื่นเหมือนคลื่นน้ำ และแม้แต่ลวดลายศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นก็จางลงเช่นกัน ครู่ต่อมาข้อห้ามที่อยู่ตรงหน้าคิงมูก็ถูกปล่อยออกมาโดยเขาทำให้เกิดเป็นทางให้คนคนหนึ่งผ่านไปได้ ในขณะที่ทางเดินถูกเปิดออกมีบรรยากาศที่กว้างใหญ่แอละมันมาจากด้านหลังทางเดินโดยมีรสชาติที่เน่าเปื่อยเล็กน้อย ราวกับว่าหลังจากเนื้อเรื่องนี้มันเป็นโลกที่แตกต่างไปจากแดนสวรรค์อย่างสิ้นเชิง ลองมองดูอดีตสิ คิงมูโบกมือและเป็นผู้นำข้ามพอเท่าคิงจานและยุนยาโอมองหน้ากันแม้ว่าพวกเขาทั้งสองจะรู้สึกถึงอันตรายอันน่าสะพรึงกลัวจากด้านหลังของทางเดิน แต่คิงมูก็ผ่านไปแล้วและพวกเขาก็ต้องติดตามตามมาด้วยคิงมูเดินผ่านไป บูม เมื่อคิงมูข้ามกำแพงเขตแดนของดินแดนนางฟ้าที่ถูกห้าม เสียงคำรามดังก้องมาจากหูของเขา สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าเขาคือฉากแห่งความยิ่งใหญ่อันยิ่งใหญ่ ดูเหมือนว่ามหาสมุทรสีดำอันงดงามไม่มีที่สิ้นสุดและบริสุทธิ์นั้นเชื่อมโยงกับปลายฟ้าและโลก เหนือทะเลคลื่นกำลังพุ่งสูงขึ้น ดูอย่างระมัดระวัง เหนือมหาสมุทรที่ปั่นป่วนนี้มีกลุ่มแสงหมอกลวงตามากมาย กระจุกแสงเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของซากปรักหักพังของโลก ทุกสิ่งในโลกถูกทำลายล้างไปนานแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังจมและลอยอยู่ในมหาสมุทรสีดำนี้ นี่เป็นทะเลที่แปลกมากและมีเศษซากโลกนับไม่ถ้วนลอยอยู่บนนั้น น่ากลัวมาก แต่ต่อหน้าคิงมูเขื่อนกั้นน้ำที่ไร้ขอบเขตตั้งตระหง่านและเป็นอมตะได้ตัดมหาสมุทรสีดำที่พลุ่งพล่าน ตัดเอวออกและปิดกั้นมันไว้จากดินแดนนางฟ้า ก่อนที่ราชานางฟ้าจะสั่งห้าม คลื่นสีดำกระแทกเข้ากับเขื่อนอมตะ และพวกมันทำได้เพียงแพร่กระจายอย่างช่วยไม่ได้ และไม่สามารถแพร่กระจายไปยังโลกด้านหลังเขื่อนได้ อาจารย์ที่นี่ที่ไหน คิงจานมองไปที่ฉากมหัศจรรย์ตรงหน้าเขาแล้วตกใจและถาม ฉากที่อยู่ตรงหน้าเขานี้เกินความเข้าใจของเขาโดยสิ้นเชิง ไม่มีอะไรอื่นแต่คลื่นสีดำที่รุนแรงมีพลังอันน่ากลัวที่จะทำลายทุกสิ่งในดวงตาของเขา คิงจานประเมินว่าหากเขาอยู่ในทะเลปัจจุบัน เขาอาจถูกคลื่นสังหารได้ ในคลื่นสีดำนี้มีกองกำลังก่อการร้ายที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แม้แต่อาณาจักรจักรพรรดิก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้เลย หากอยู่ภายใต้อาณาจักรจักรพรรดิ เกรงว่าภายใต้คลื่นสีดำมันจะพังทลายลงทันที นี่คือว่านเจียไห่ ฉินมู่พูดอย่างเงียบๆจากนั้นเดินขึ้นไปที่เขื่อนอันยิ่งใหญ่ เพียงมองไปที่มหาสมุทรสีดำที่ไม่มีที่สิ้นสุดตรงหน้าเขา เขามีสีสันที่ดูสง่างามในดวงตาของเขาด้วย ว่านเจียไห่ ทั้งคิงจานและยุนยาโอต่างตกใจเล็กน้อยในมหาสมุทรนี้มีอาณาจักรใหญ่ที่แตกสลายนับไม่ถ้วนขึ้นขึ้นลงลงอาณาจักรแห่งท้องทะเลทั้งสามนี้คู่ควรกับชื่อนี้ เขื่อนไม่มีที่สิ้นสุดราวกับว่าพวกมันมีชีวิตอยู่ตลอดไป อยู่ระหว่างดินแดนนางฟ้าและทะเลหว่านเจีย มีบรรยากาศที่ตัดขาดความเก่าแก่และความทันสมัย ฉินมู่เดินข้ามเขื่อนและที่นี่มีอนุสาวรีย์โบราณอันโดดเดี่ยวยืนอยู่ที่นี่ แม้จะสัมผัสได้ถึงความรกร้างก็ตาม ฉินมู่มาถึงศิลาโบราณหินโบราณนี้เกือบจะเหมือนกับหินโบราณที่เขาขุดขึ้นมาจากซากปรักหักพังที่ถูกฝังอยู่ในคฤหาสน์ โชคชะตาไม่อาจย้อนกลับได้จริงหรือ ความพยายามของแวนการ์ดความพยายามของแวนการ์ดในที่สุดเราก็ล้มเหลว เนื่องจากโชคชะตาไม่อาจย้อนกลับได้ ดังนั้นอย่าต่อสู้ดิ้นรนโดยไม่จำเป็น ฉันจะใช้พลังสุดท้ายของฉันเพื่อแยกดินแดนแห่งแดนสวรรค์ที่เหลืออยู่ออกจากแหล่งกำเนิดของภัยพิบัตินี้ และปล่อยให้สิ่งมีชีวิตที่โง่เขลานี้เพลิดเพลินไปกับความสงบสุขขั้นสูงสุดก่อนที่พวกเขาจะพินาศ ผู้ที่มาสายหากฝ่าฝืนข้อห้ามของข้าได้มานี่อย่าบอกความจริงกลับออกไปจากที่นี่ และลืมเรื่องทั้งหมดนี้ซะ บางครั้งความไม่รู้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเช่นกัน แบบอักษรสองสามบรรทัดนี้เขียนด้วยเลือด แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าผ่านไปกี่พันปีแล้ว แต่เลือดก็ยังคงสดใสและไม่เหือดแห้ง และมีเทาหยุนประเภทหนึ่งไหลอยู่ในนั้น นี่คือเลือดในร่างของราชานางฟ้า และวิธีเดียวที่จะไปถึงอาณาจักรของราชานางฟ้าได้คือการมีผลเวทมนต์ในเลือดหลังจากผ่านไปหลายปีอย่างไม่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรราชานางฟ้าที่ครั้งหนึ่งเคยมีอยู่นี้คงจะสิ้นหวังมากขนาดนี้ ไม่เพียงแต่อนุสรณ์สถานโบราณนี้ถูกทิ้งไว้ แต่ยังมีการห้ามไม่ให้แยกดินแดนแห่งแดนสวรรค์ทั้งหมดออกจากที่นี่ และฉันไม่ต้องการให้สิ่งมีชีวิตในแดนสวรรค์คิดถึงทุกสิ่งที่นี่ ฉันอยากให้พวกเขาไปสู่ความพินาศครั้งสุดท้ายด้วยความไม่รู้ บทที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เหนือจักรพรรดินางฟ้า ทะเลบนท้องฟ้าปั่นป่วนและคลื่นสีดำก็พังทลายลงและยังสามารถเห็นซากศพของนางฟ้าตัวจริงได้ซึ่งทำให้ตกใจกับคลื่นทะเล อาจารย์ที่นี่คือสถานที่ที่เป็นอันตรายต่อแดนสวรรค์ทั้งหมดใช่ไหม ลมหายใจที่นี่ช่างน่าสะพรึงกลัว คินจานและยุนยาโอดูสง่างาม จากอนุสรณ์สถานโบราณแห่งนี้พวกเขารู้สึกถึงพลังที่มีพลังมากยิ่งกว่าลมหายใจ เช่นเดียวกับราชาแห่งอมตะทั้งหมดที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งนางฟ้า อย่างไรก็ตามแม้จะมีการดำรงอยู่ที่ทรงพลังเช่นนี้ ข้อความที่ทิ้งไว้ก็สิ้นหวังมาก ราวกับว่ากำลังเผชิญกับวิกฤตที่เขาพูด ไม่มีการต่อต้านเลย มันควรจะเป็น คิงมูพยักหน้าแล้วหันศีรษะแล้วพูดว่า คุณสองคนรออยู่ที่นี่ก่อนฉันจะลงไปดูทะเลถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคุณจะกลับไปที่ทุ่งนางฟ้า การห้ามราชานางฟ้าจะถูกปิดโดยอัตโนมัติ ใช่ แม้ว่าคินจานและยุนยาโอต้องการแบ่งปันความกังวลของพวกเขาต่อคินมูแต่พวกเขาก็รู้ด้วยว่าในสถานที่ดังกล่าวความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่เพียงพอที่จะมองเห็น หากมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆมันจะกลายเป็นภาระสำหรับคินมูเท่านั้น หากไม่มีอะไรอื่นทะเลสีดำที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถต้านทานได้ ฉันอยากรู้ว่าความลับอะไรถูกซ่อนอยู่ที่นี่ คิงมิวมูเผยให้เห็นแสงสว่างโดยก้าวเข้าสู่ทะเลว่านเจียในก้าวเดียว และมุ่งหน้าลึกลงไปในทะเลว่านเจีย เขาต้องการที่จะไปถึงสถานที่สุดท้ายที่มหาสมุทรถูกแยกออกจากกัน และค้นหาว่าอะไรคือวิกฤตที่คุกคามดินแดนแห่งเทพนิยาย ฝั่งทั้งโลกและความสิ้นหวังของราชาแห่งนางฟ้า ทะเลที่ไร้ขอบเขตนั้นไร้ขอบเขตและคินมูก็เดินบนทะเลที่นี่นอกจากคลื่นซัดแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงอื่นใดหรือเห็นสิ่งมีชีวิตอื่นใดอีกเลย ดูเหมือนเป็นสถานที่แห่งความตายจริงๆไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรอดบ้างเป็นเพียงกระดูกที่มีคลื่นปั่นป่วน ที่นี่ฉันรู้สึกถึงร่องรอยของโอกาสที่ก้าวหน้า ซึ่งแปลกจริงๆ หัวใจของคิงมูขยับดวงตาของเขาเป็นประกายและเขาพูดกับตัวเองเบาๆ ถนนไม่มีที่สิ้นสุดหลังจากการทำงานหนักและฝึกฝนในโลกแฟนตาซีมาเป็นเวลาหลายพันปี ความแข็งแกร่งของคิงมูก็ไปถึงจักรพรรดินางฟ้าผู้ยิ่งใหญ่แล้ว หลังจากที่ความแข็งแกร่งมาถึงอาณาจักรของจักรพรรดิอมตะ ความแข็งแกร่งของคิงมูดูเหมือนจะถึงจุดคอขวดซึ่งเป็นจุดวิกฤตและเขาไม่สามารถพึ่งพาการฝึกฝนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้อีกต่อไป แม้ว่าความแข็งแกร่งจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้ แต่คินมูก็รู้ดีว่า Realm of Immortal Emperor ไม่ใช่จุดสิ้นสุดขององค์การฝึกฝนของเขา ถนนสู่ท้องฟ้านั้นยาวไกลและเหนือจักรพรรดินางฟ้ายังมีชั้นอำนาจสูงสุดอยู่ ในฐานะปรมาจารย์ครองโลกและครองชะตากรรมของชีวิตสมัยโบราณและสมัยใหม่ อาณาจักรจักรพรรดินางฟ้าแม้จะมีพลังการต่อสู้และอำนาจสูงสุดที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อห้ามสำหรับพวกเขาก็คือ มันต้องใช้เวลานานและพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เมื่อความแข็งแกร่งถึงระดับราชานางฟ้า มันสามารถข้ามแม่น้ำประวัติศาสตร์อันยาวนาน ย้อนหลังไปถึงสมัยโบราณหรืออนาคตอันไกลโพ้น แต่แม้ว่าคุณจะกลายเป็นจักรพรรดิอมตะ คุณสามารถว่ายข้ามยุคสมัยได้คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ตามใจชอบ ไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ แม้แต่จักรพรรดิผู้เป็นอมตะก็ทนไม่ได้กับพลังแห่งสาเหตุหลายปีที่ถูกทำลายและล่มสลาย แต่นั่นแตกต่างออกไปเมื่อคุณไปถึงระดับคุณสามารถลงไปตามแม่น้ำได้และส่วนเล็กๆ ของประวัติศาสตร์ก็เปลี่ยนแปลงไปโดยไม่มีปัญหาใดๆ นี่คือความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่มีอำนาจเหนือกว่า เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูเขาเพียงต้องลงไปในแม่น้ำที่ทอดยาว ย้อนกลับไปในสมัยโบราณเพื่อกวาดล้างคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอ และเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และการต่อสู้จะสิ้นสุดลงตามธรรมชาติ ส่วนพลังเชิงเหตุแห่งปีที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ก็ทนได้และพึ่งพากำลังของตนเองเพื่อดำเนินมันต่อไป ว่ากันว่าการครอบครองอาณาจักรไม่ใช่จุดสิ้นสุดของกระบวนการฝึกฝน เหนืออาณาจักรที่ครอบงำนี้มีชั้นของอาณาจักรขั้นสูงสุดแต่คราวนี้อาณาจักรนั้นอยู่ห่างไกลจากสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มีเพียงการคาดเดาที่คลุมเครือเท่านั้น แม้ว่าการครอบงำสามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้ในส่วนเล็กๆ แต่ก็เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น พวกเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อันยาวนานที่ส่งผลต่อทิศทางของประวัติศาสตร์ได้ หากมีการเปลี่ยนแปลงความแข็งแกร่งของอาณาจักรที่ครอบครองจะไม่ตก แต่จะถูกกักขังในช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์เปลี่ยนแปลง มันจะถูกล็อกตามเวลาและจะไม่มีทางหนีรอดไปได้ อย่างไรก็ตามจะแตกต่างไปตามระดับที่อยู่เหนือการครอบงำ การดำรงอยู่ของระดับเหล่านี้สามารถสร้างประวัติศาสตร์โดยพลการและเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ได้ เช่นเดียวกับตำนาน อาณาจักรที่มีอำนาจเหนือกว่านั้นอยู่ในสายน้ำแห่งกาลเวลา และภาพลักษณ์ของมันก็ปรากฏอยู่ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต และอาณาจักรนี้ซึ่งอยู่เหนืออาณาจักรที่โดดเด่นได้ก้าวข้ามตัวเองไปอย่างสิ้นเชิงจากแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันยาวนาน ในสายน้ำอันยาวนานแห่งกาลเวลานี้ เขาไม่สามารถค้นหาอดีตของตนเองได้ และไม่อาจมองเห็นปัจจุบันของตนเองได้ และแม้แต่สำรวจอนาคตของตนเองไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่ทุกที่หากคุณต้องการในทุกส่วนของช่วงเวลากลิ้งทุกช่วงเวลาคุณสามารถแสดงรูปร่างของเขาได้ แอลมันเป็นร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งไม่สามารถกำหนดเป้าหมายได้เลย การดำรงอยู่ของอาณาจักรเหล่านี้กระโดดออกมาจากอิทธิพลของเวลา เหตุและผลและแม้แต่การเปลี่ยนทิศทางของประวัติศาสตร์ทั้งหมดก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าความคิดเกี่ยวกับการดำรงอยู่เช่นนั้น แน่นอนว่าต่างจากอาณาจักรที่โดดเด่นซึ่งมีร่องรอย ดินแดนที่อยู่เหนืออาณาจักรที่โดดเด่นนี้คลุมเครือเกินไปและไม่สามารถติดตามได้ ดังนั้นแม้แต่คินมูก็ต้องสงสัยในความถูกต้องขององค์การดำรงอยู่นี้ บทที่ สองร้อยห้าสิบสอง สิ่งมีชีวิตข้ามทะเล อาณาจักรนี้ซึ่งอยู่เหนืออาณาจักรที่มีอำนาจเหนือกว่า แม้จะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่ก็มีจริง ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคิงมูอยู่ห่างจากการครอบงำของอาณาจักรเพียงก้าวเดียว มันอยู่เหนือจักรพรรดินางฟ้าธรรมดา และสามารถเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ครึ่งก้าว เพียงขั้นตอนสุดท้ายนี้คิงมูก็ไม่สามารถกระโดดออกไปได้ ในความเป็นจริงตั้งแต่มาที่โลกของอ้อยและท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เหตุผลที่ขิ้นมูต้องการสนับสนุนเผ่าพันธุ์มนุษย์และยอมรับลูกศิษย์จำนวนมาก นอกเหนือจากการเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ ด้วยเหตุผลเพิ่มเติมคือพยายามฝ่าฟันผ่านการปกครอง สร้างนวัตกรรมมากมายและให้ความรู้แก่โลก นี่คือวิธีการของขิ้นมูในการทำลายอำนาจการปกครองของอาณาจักร เมื่อเขาไปถึงอาณาจักรนั้นเขาต้องการเป็นผู้นำร้อยฟุตและก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง มันไม่ใช่สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ด้วยการฝึกฝน ในระดับนี้ฉันสนใจในโอกาสและอุปนิสัยมากขึ้น ผู้แข็งแกร่งทุกคนที่เกิดในโลกนี้จะได้รับความโปรดปรานและสมเพชจากโชคและโชคชะตา และทุกครั้งที่ขิ้นมูฝึกฝนลูกศิษย์ที่แข็งแกร่งเขาจะถูกแบ่งออกจากเขาให้เป็นพลังแห่งโชคและบุญ ด้วยพลังแห่งโชคและบุญอำนาจสูงสุดของมูลนิธิได้ถูกสร้างขึ้น และในที่สุดความก้าวหน้าขององค์การครอบงำก็คือวิสัยทัศน์และความพยายามของขิ้นมู สาวกหลายคนในยุคท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว จักรพรรดิมนุษย์แห่งโลกแฟนตาซีล้วนแต่เป็นผู้สำรวจและความพยายามของเหล่าสาวกของขิ้นมูในการเจาะทะลวงเพื่อครองโลก การทดลองและการสำรวจนับหมื่นปีได้พิสูจน์แล้วว่าการเดาของฉันนั้นถูกต้อง และฉันได้ใช้เส้นทางที่ถูกต้อง ตราบใดที่ฉันปลูกฝังสาวกสองสามคนที่แข็งแกร่งพอที่จะทะลวงไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ฉันจะได้รับบุญและโชคลาภยิ่งยิ่งขึ้นเลื่อนขั้นครองอาณาจักร ขิ้นมูพูดกับตัวเองขณะเดินลึกเข้าไปในทะเลวันเจี้ย จากโลกแฟนตาซีสู่ยุคท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว และกลับมาสู่โลกแฟนตาซีฉินมู่รับลูกศิษย์มากมายได้รับบุญและโชคลาภ และอาณาจักรของเขาเองก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกัน แม้ว่าความคืบหน้านี้จะอ่อนแอมาก แต่ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าการคาดเดาของขิ้นมูนั้นถูกต้อง ตราบใดที่เขาสามารถให้ความรู้แก่ลูกศิษย์ได้มากพอ หรือลูกศิษย์ที่เก่งหนึ่งหรือสองคนที่สามารถทะลวงผ่านขอบเขตสูงสุดได้ ความแข็งแกร่งของเขาก็จะทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรได้อย่างเป็นธรรมชาติ เวลานี้อาจยาวนานมากแต่ขิ้นมูสามารถจ่ายได้สำหรับผู้ที่มีชีวิตที่เกือบจะไม่มีที่สิ้นสุด เป็นเวลาหลายล้านปีมันเป็นเพียงการสะบัดนิ้ว ขณะที่ขิ้นมูยังคงลึกลงไปในทะเลวันเจี้ยคลื่นในทะเลก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคลื่นที่โหมกระหน่ำกระทบท้องฟ้า กลิ้งและคำรามและคลื่นก็กลิ้งซากปรักหักพังทั้งหมดของโลกก็กำลังมา และแม้แต่อาณาจักรราชานางฟ้าก็ยังมาที่นี่ และจะมีความกังวลเรื่องการล่มสลายอยู่เสมอ ด้วยคลื่นที่ม้วนตัวลมหายใจอันมืดมนแห่งความเสื่อมสลายก็แพร่กระจายไปเหนือทะเลแห่งโลกนับพัน เมื่อรู้สึกถึงลมหายใจอันมืดมนนี้ขิ้นมูกอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว นี่คือพลังแห่งความมืดที่บริสุทธิ์ที่สุด และพลังของวิญญาณนางฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมีสองขั้วโดยสิ้นเชิงซึ่งมีพลังแห่งการทำลายล้างอันลบไม่ออกซึ่งเป็นอมตะ ทะเลที่ไร้ขอบเขตนั้นไร้ขอบเขตและขิ้นมูได้ข้ามมาเป็นเวลานานแต่ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดแต่คลื่นรุนแรงยิ่งขึ้นและความมืดก็รุนแรงยิ่งขึ้น บูม ในท้ายที่สุดแม้แต่ขิ้นมูก็ไม่รู้ว่าเขาเดินทางมาไกลแค่ไหน ในตอนท้ายของทะเลหวานเจียซึ่งดูเหมือนจะเชื่อมต่อกันด้วยทะเลและท้องฟ้า เสียงคำรามดังขึ้นราวกับว่าเทียนจูพังทลายลงมีบรรยากาศอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ขอบฟ้าอันห่างไกลถูกขยับขึ้นและไปถึงขิ้นมูในทันที ขิ้นมูนั่งขัดสมาธิบนวันจีเอไห่รู้สึกถึงลมหายใจอันสง่างามจากปลายสุดของจีเอด้วยสีหน้าสง่างาม ลมหายใจนี้มีพลังมากแม้จะอยู่เหนืออาณาจักรจักรพรรดินางฟ้า ทัดเทียมกับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของขิ้นมูและยังเหนือกว่าเล็กน้อย ครอง ชินมู่เปิดปากของเขาคายคำพูดออกมาและค่อยๆเปิดเผยสองคำนี้ พลังประเภทนี้เกินขีดจำกัดที่อาณาจักรจักรพรรดินางฟ้าสามารถเข้าถึงได้ มีเพียงอำนาจการปกครองสูงสุดในตำนานเท่านั้นที่จะสามารถปลดปล่อยบรรยากาศอันกว้างใหญ่เช่นนี้ได้ ว้าว ทะเลเขตแดนกำลังพลุ่งพล่านคลื่นกำลังซัดสาดและเมื่อสิ้นสุดทะเลเขตแดนอันไกลโพ้น ดูเหมือนว่าจะมีเวลาและมิติที่ยาวไหลผ่านที่นั่น บรรยากาศอันกว้างใหญ่และเก่าแก่แผ่กระจายออกไป และแสงในดวงตาของขิ้นมูก็พุ่งสูงขึ้น เขามองเห็นอย่างคลุมเครือว่าในห้วงเวลาและสถานที่อันวุ่นวาย มีแสงและเงาที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ปรากฏขึ้นมาสู่ทะเล ร่างและเงาของมนุษย์นั้นไร้ขอบเขตด้วยความสยดสยอง ข้างเขาแม่น้ำที่ยาวหลายปีกลายเป็นน้ำแข็งและน้ำก็หยุดลง ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน สมัยโบราณและอวกาศสวรรค์และโลกอยู่รอบตัวเขา เขาเปรียบเสมือนผู้ปกครองสูงสุดในโลกนี้ ผู้สูงสุดเหนือสิ่งมีชีวิตอันกว้างใหญ่ แม้ว่าเขาจะข้ามทะเลมาแต่ดูเหมือนว่าเขาและคินมูจะถูกแยกจากกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าเขาจะสามารถข้ามโลกนับพันได้ในขั้นตอนเดียว แต่ก็ยังห่างไกลและใช้เวลานาน หลังจากที่ได้เห็นร่างและเงาของมนุษย์ที่ส่องแสงแล้วคินมูก็หยุดเดินในที่สุดเขารู้ว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลึกเข้าไปในทะเลเขตแดน สิ่งมีชีวิตนี้จะข้ามทะเลไม่ช้าก็เร็วและปรากฏตัวต่อหน้าเขา ทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องของเวลา คราวนี้อาจเป็นพันปีหรือเป็นล้านปีก็ได้ สิ่งเดียวที่แน่นอนก็คือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาจมีอำนาจเหนือกว่า สักวันหนึ่งจะได้พบกับคินมู บทที่ สองร้อยห้าสิบสาม เผชิญหน้ากับปรมาจารย์ลึกลับ คู่ต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ นี่คือวิกฤตที่เซียนหยูจะต้องเผชิญหรือไม่ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันจะทำให้เซียนหวังสิ้นหวัง ดวงตาของคินมูจ้องมองไปที่ร่างและแสงของมนุษย์ที่เปล่งประกายอย่างเคร่งขรึม ร่างของเขาดูเหมือนจะไม่เคลื่อนไหวเมื่ออยู่ริมทะเลและท้องฟ้า แต่คินมูรู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตา บุคคลนี้กำลังข้ามทะเลด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก แต่ทะเลแห่งโลกนี้กว้างเกินไปและแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าบุคคลนั้นมีกำลังและต้องการข้ามไป แต่ก็ใช้เวลานาน ผู้ต้องสงสัยครอบครองอาณาจักร คิงมูหายใจเข้าลึกๆและแสงในดวงตาของเขาก็ไหลเวียน ดวงตาของเขาเป็นประกายและเขายังคงมองไปที่ร่างและแสงของมนุษย์ต่อไป พยายามมองผ่าน ตอนนี้คิงมูเองคือการดำรงอยู่ขององค์การครอบงำเพียงครึ่งก้าว ห่างจากอาณาจักรเพียงก้าวเดียวก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรมาก่อน ดังนั้นตอนนี้การเกิดขึ้นอย่างกระทันหันของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรการปกครองสำหรับเขา แรงดึงดูดที่ไม่มีใครเทียบได้ ดวงตาของคินมัชเชิลเปรียบเสมือนกระแสไฟฟ้าฉีกระยะห่างของช่องว่างหลายร้อยล้านในพริบตา ฉายลงบนร่างและเงาของมนุษย์ทำให้รูปร่างของมันชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามก่อนที่คินมูจะสามารถมองเห็นสถานการณ์เฉพาะของรูปร่างและแสงของมนุษย์ได้อย่างเต็มที่ ความแวววาวที่แวววาวก็เข้าปกคลุมสายตาของคินมูทันที ร่างมนุษย์และเงาที่ต้องสงสัยว่าครอบครองอาณาจักรดูเหมือนจะรู้ตัวว่าเขากำลังถูกคนอื่นแอบมอง และหันหน้าไปดวงตาที่เย็นชาของเขาสบกับคินมู มันเป็นดวงตาที่เงียบงันคู่หนึ่งโดยไม่มีอารมณ์ใดๆเย็นชาและลึกล้ำราวกับน้ำแข็งพันปี ดวงตานี้ซึ่งทอดยาวไปในสมัยโบราณและอวกาศ และคินมูก็มองหน้ากันหากมีความแข็งแกร่งอยู่ภายใต้อาณาจักรราชานางฟ้า ฉันเกรงว่าทันทีที่ดวงตาคู่หนึ่งกวาดสายตาไป วิญญาณจะพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดฉันก็พบคุณ ความหนาวเย็นและความผันผวนอันกว้างใหญ่กวาดไปทั่วและคำรามในสนามวิญญาณของคินมูทำให้เขาดูตกตะลึง คุณกำลังมองหาฉัน คิ้วของคินมูเลิกขึ้นและบางคนก็ไม่น่าเชื่อแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าร่างนั้นคือใคร แต่เขาก็รู้ว่าเขาไม่เคยพบกับบุคคลนี้มาก่อน สิ่งมีชีวิตที่ต้องสงสัยว่าครอบครองอาณาจักร เขามั่นใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็น สำหรับทุกเพศทุกวัยสร้างเหตุและผลที่ยิ่งใหญ่กับฉัน รอให้ฉันมาเลิกกิจการและอื่นๆ คลื่นที่หนาวเย็นและปั่นป่วนไม่ได้สัมผัสถึงอารมณ์ และแรงบีบบังคับอันน่าสะพรึงกลัวไม่สามารถหายใจผู้คนที่ถูกกดขี่ได้ บูม เศษเสี้ยวของเวลากำลังเต้นระบำและการดำรงอยู่อย่างลึกลับในส่วนลึกของโลกนั้นได้ตัดการเชื่อมต่อกับคินมูในวินาทีสุดท้ายที่เขากลับมาจ้องมองคินมูก็เห็นภาพดังกล่าว เบื้องหลังวิญญาณที่ข้ามทะเลมีเงาดำขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ข้างหลังเขา เงามืดนี้ยืนตัวตรงยืนอยู่ข้างหลังเขามันใหญ่เกินไปราวกับจะทะลุชิ้นส่วนของเทียนหอยู่ชิ้นนี้ไปได้ แขวนกาแล็กซี่ไว้หมุนรอบตัวเขาราวกับเส้นผมเล็กๆเขายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆไม่เคลื่อนไหวแต่ซ่อนความยิ่งใหญ่แห่งความพินาศเอาไว้เหมือนกับราชาปีศาจราศีพิจิกคนเดิม ระบบกฎหมายของโลกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ครอบงำโลกจริงๆ คิงมูดูเคร่งขรึมรูปร่างอันใหญ่โตนี้คือการสำแดงที่แท้จริงของวิญญาณที่ครอบงำอาณาจักรแห่งอาณาจักรนี้สำหรับรูปร่างและแสงสว่างของมนุษย์นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าอวตารที่เกิดจากพลังและเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา สิ่งมีชีวิตที่ครองอาณาจักรข้ามทะเลมาและต้องการชำระบัญชีตัวเอง ชินมู่นั่งขัดสมาธิเหนือทะเลว่านเจียครุ่นคิดอยู่นานไม่เคยคิดถึงตอนที่เขายั่วยุสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเช่นนี้ โอ้การครอบครองอาณาจักรแม้ว่าฉันจะยังอยู่ห่างจากอาณาจักรที่ครอบครองอยู่แต่มันก็ไม่ดีนักที่จะยั่วยุ ชินมู่พูดกับตัวเองว่ามีความมั่นใจอย่างมากในการแสดงออกของเขา แม้ว่าสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้จะได้รับการฝึกฝนในระดับที่สูงกว่าเขาแต่คิงมูก็ยังคงไม่เกรงกลัวความแข็งแกร่งของเขาอยู่ห่างจากผู้มีอำนาจเพียงก้าวเดียวและพลังการต่อสู้ของเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ไม่รู้จักโดยเฉพาะในตอนท้ายของทะเลเขตแดนสิ่งมีชีวิตยังคงข้ามทะเลและดูเหมือนว่าไม่มีระยะห่างระหว่างคิงมูและสถานที่ที่คิงมูตั้งอยู่ในปัจจุบันแต่เมื่อเขามาที่นี่คิงมูไม่สามารถประมาณได้ ก่อนที่เขาจะมาเทพของฉันก็รออยู่ที่นี่คอยสังเกตอยู่เป็นระยะระยะคาดเดาถึงความลึกลับของอาณาจักรที่ครอบครองส่วนโลกมนุษย์นั้นมีหยดเลือดที่จำเป็นที่ฉันทิ้งไว้และมีจำนวนมากมายในเขตหวงห้ามของพระเจ้าแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างไม่เกรงกลัวก็ตาม ชินมู่พูดเบาๆตอนนี้เมื่อรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่มาจากอีกฟากของทะเลอาจมาเมื่อใดก็ได้คิงมูทำได้เพียงรอที่นี่เพื่อหยุดเขาที่นี่ ในเวลานี้มันไม่สมจริงที่จะต้องการหลบหนีความตั้งใจที่จะครอบครองสิ่งมีชีวิตสามารถข้ามจักรวาลและล็อกคิงมูได้อย่างง่ายดายไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นด้วยความภาคภูมิใจของคิงมูเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ล่าถอยต่อหน้าศัตรู ดังนั้นคิงมูจึงอยู่เหนือทะเลหมื่นอาณาจักรและกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อาจมาที่นี่ได้ตลอดเวลาจีไฮเต้าเต่าคลื่นปั่นป่วนคิงมูมีร่างกายแข็งแรงสูงและกล้าหาญเขาหันหลังให้กับวิญญาณทั้งหมดของอาณาจักรนางฟ้าและโลกมนุษย์นั่งอยู่ที่นี่เผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตสูงสุดจากท้องทะเลและพร้อมที่จะเปิดฉากการต่อสู้แบบเป็นและความตาย บทที่สองร้อยห้าสิบสี่พระเจ้าของพระเจ้าล่มสลายหลังจากการจากไปของคิงมูคิงจานและยุนยาโอก็รออยู่ที่ขอบเขตเขื่อน อย่างไรก็ตามหลายพันปีต่อมาทั้งสองยังคงไม่รอให้คิงมูกลับมา อาจารย์ตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่ายุนยาโอกล่าวอย่างกังวลเป็นไปไม่ได้ท่านอาจารย์อยู่ยงคงกระพันมันจะตกอยู่ในอันตรายได้อย่างไร คิงจานส่ายหัวใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหนักแน่น ในใจของเขาคิงมูนั้นเป็นอวตารที่อยู่ยงคงกระพันไม่มีอะไรที่เข้าถึงเขาได้ยากเลย เหยาเอ๋อคุณกำลังรออยู่ที่นี่ฉันจะข้ามทะเลไปดู หลังจากรออีกสิบปีคิงจานก็กัดฟันและพูดกับยุนยาโอ คุณบ้าไปแล้วเหรอความผิดปกติที่เป็นอันตรายของทะเลหมื่นอาณาจักรคลื่นที่ผ่านไปและอมตะที่แท้จริงกำลังจะพังทลายลงคุณยังไม่ถึงอาณาจักรอมตะที่แท้จริงคุณรีบเร่งลึกลงไปคุณกำลังมองหาความตายอยู่หรือเปล่าหยุนเหยาเอ๋อเปลี่ยนใบหน้าของเขาแต่คิงจานอ้าปากและต้องการพูดอะไรบางอย่างในขณะนี้ความคิดอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่มาจากส่วนลึกของทะเลหวานเจีย คุณทั้งสองออกไปก่อนแล้วกลับไปที่ดินแดนอมตะ ที่นี่มีอันตรายร้ายแรงฉันจะอยู่ที่นี่จนกว่าภัยพิบัติจะคลี่คลาย เป็นเสียงของอาจารย์ คิงจานเปลี่ยนหน้าของเขาเขารู้ดีว่าแม้แต่เจ้านายที่อยู่ยงคงกระพันของเขาก็บอกว่ามีอันตรายร้ายแรงที่นี่ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ที่นี่แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย กลับไปและพยายามฝ่าฟันไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และหลังจากที่เรามีความแข็งแกร่งที่ทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เราก็สามารถช่วยท่านอาจารย์ได้ ยุนยาโอจับแขนของคิงจานและห้ามปรามเบาๆ เธอรู้ว่าในใจของคิงจานนั้นคินมูก็เหมือนกับพ่อของเขาตอนนี้คินมูอาจตกอยู่ในอันตรายคิงจานก็มีความกังวลตามธรรมชาติ แต่ต่อหน้าฉันทะเลอาณาเขตนี้ช่างน่ากลัวจริงๆวิญญาณสุดโต่งก็เหมือนกับมดที่นี่ซึ่งไม่มีนัยสำคัญ มันเป็นเช่นนั้นได้เท่านั้น คิงจานถอนหายใจดวงตาของเขามีสีสดใส กลับไปฝึกฝนให้หนักกันเถอะและเมื่อเราทำลายกำแพงของราชานางฟ้าได้ เราก็จะกลับมาและไปช่วยท่านอาจารย์ ในแดนสวรรค์นับพันปีโลกแห่งมนุษยชาติได้ผ่านไปนับพันปีแล้ว นับตั้งแต่คิงมูตัดน้ำตกเฟเชียนและบุกเข้าไปในอาณาจักรที่จักรพรรดิอันเดสอยู่สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรมนุษย์ก็ไม่เคยเห็นเขากลับมา ผลของสงครามครั้งนี้จึงเกิดความสับสน ต้องเป็นจักรพรรดิอันเดสที่ชนะแน่ ตัดเทพเจ้าออกไปและยกย่องชื่อเสียงของชนเผ่าโบราณให้ฉัน นี่คือเสียงของราชาเทวทูตน้ำเสียงหนักแน่นเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าจักรพรรดิอันเดสไม่พ่ายแพ้ พระเจ้าของพระเจ้าจะพ่ายแพ้ได้อย่างไร ผู้ตายต้องเป็นจักรพรรดิอันเดส เผ่าพันธุ์มนุษย์วอลลิงโดยธรรมชาติเชื่อว่าพระเจ้าของพระเจ้าจะไม่พ่ายแพ้ เพราะตำแหน่งของคิงมูในจิตใจของพวกเขานั้นเหมือนกับตำแหน่งของจักรพรรดิผู้ตายในจิตใจของคนจีนโบราณ มีการถกเถียงกันไม่รู้จบระหว่างชนเผ่าโบราณและเผ่าพันธุ์มนุษย์ และไม่มีความสงบสุขในพื้นที่จำกัดชีวิตหลักๆ เพราะแม้พวกเขาจะไม่รู้ว่าผลของสงครามครั้งนี้จะเป็นอย่างไร จากการเผชิญหน้ากันระหว่างทั้งสอง ฉันรู้สึกว่าจักรพรรดิควรจะพ่ายแพ้และพ่ายแพ้ต่อพระเจ้าของพระเจ้า มีการเปิดตลาดสูงสุด จักรพรรดิไม่สามารถมาถึงอาณาจักรโลกมนุษย์ได้ แต่พระเจ้าของพระเจ้าสามารถสังหารอาณาจักรที่จักรพรรดิอยู่ได้อย่างแข็งขัน สามารถตัดสินช่องว่างความแข็งแกร่งระหว่างทั้งสองได้ ไม่สามารถตัดสินเช่นนี้ได้ ในภูเขาอันเดสเสียงของ เอส เอช ไอ หวงดังก้อง ความยากในการไปจากโลกมนุษย์สู่โลกนั้นไม่เหมือนกับการมาจากโลกนั้น จักรพรรดิน่าจะติดอยู่ที่นั่นเมื่อเขาไปจากโลกมนุษย์สู่อาณาจักรนางฟ้าด้วย ฉันคิดว่าพระเจ้าของพระเจ้าดูเหมือนจะติดอยู่ที่นั่นตอนนี้ ใช่แล้วจักรพรรดิอันเดสกำลังต่อสู้กับพระเจ้าของพระเจ้าข้ามกำแพงกั้นของทั้งสองอาณาจักร ถ้าทั้งสองอยู่ในอาณาจักรเดียวกัน มันไม่ง่ายเลยที่จะบอกว่าใครชนะหรือแพ้ ในเหมืองโบราณในสมัยแรกๆยังมีความเห็นสูงสุดของ เอส เอช ไอ หวงอีกด้วย อย่างไรก็ตามจักรพรรดิอันเดสเมกาทรอนอยู่ในโลกนี้มานานเกินไป ทิ้งตำนานไว้มากมายในโลกมนุษย์ แม้แต่ผู้สูงสุดในสมัยโบราณก็ยังกลัวเขาเช่นกัน แม้ว่าคินมูจะทำลายล้างพื้นที่จำกัดของชีวิตและกวาดล้างพื้นที่ต้องห้ามของคฤหาสน์และเมกาทรอน แต่ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้เขาได้เข้าไปในสถานที่ที่จักรพรรดิประทับอยู่ และไม่พบร่องรอยใดๆ ในมุมมองสูงสุดส่วนใหญ่เขาควรติดอยู่ในสถานที่ที่จักรพรรดิอยู่ แม้ว่าทั้งสองจะแยกชัยชนะและความพ่ายแพ้ออกไปจริงๆ แต่ผู้ที่ชนะก็ไม่สามารถกลับไปยังโลกมนุษย์ได้ มันดีมากครั้งต่อไปความมืดมิดจะสงบลงไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ ในภูเขาอันเดสเสียงของ เอส เอช ไอ หวงนั้นเย็นชา ก่อนหน้านี้มีภูเขาลูกใหญ่คือพระเจ้าแห่งพระเจ้าเพื่อปราบปรามโลกมนุษย์ ผู้ยิ่งใหญ่โบราณเหล่านี้แม้ว่าจะมีน้อยในชีวิตแต่ก็ไม่กล้าที่จะเกิดมาเพื่อสร้างความมืดมนและความไม่สงบ เพราะคินมูจะถูกยิงตาย แต่บัดนี้ภูเขาวิเศษซึ่งถูกบดขยี้หัวใจสูงสุดทั้งหมดได้ถูกกำจัดออกไปในที่สุด สำหรับเขตยกเว้นเหล่านี้นี่เป็นข่าวดีอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามความสงบสุขในจักรวาลก็อยู่ได้ไม่นาน เวลาผ่านไปอีกพันปีและเมื่อทุกคนไม่ได้พูดคุยกันอีกต่อไปว่าใครคือจักรพรรดิอันเดสและพระเจ้าของพระเจ้าจะชนะ น้ำตกเฟยเซียนจะกลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้ง มือใหญ่ที่สว่างราวกับหยกสีขาวยื่นออกมาจากน้ำตกเฟยเซียน ลงมาสู่ภูเขาสีม่วงบนดาวฝังศพจักรพรรดิปล้นพืชยาวิเศษอมตะจากนั้นกลับไปที่น้ำตกเฟยเซียนอย่างรวดเร็วและหายตัวไป แม้ว่ากระบวนการนี้จะสั้นมากแต่ก็ยังสร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนบนดวงดาวของจักรพรรดิ จักรพรรดิอมตะ เขายังมีชีวิตอยู่ ในเหมืองโบราณในสมัยแรกเกิดความตกใจอย่างสูงสุด จักรพรรดิอันเดสยังมีชีวิตอยู่ นั่นหมายความว่าพระเจ้าของพระเจ้าได้ล่มสลายแล้ว สุดยอดอีกแห่งหนึ่งในเหมืองโบราณในช่วงเริ่มต้นขององค์การเปิด แม้ว่าเสียงจะเบาแต่ก็ทำให้ผู้ยิ่งใหญ่โบราณตกตะลึงในทุกพื้นที่ของชีวิตที่ถูกจำกัด ใช่แล้วตอนนี้จักรพรรดิอันเดสปรากฏตัวขึ้นแล้ว แต่พระเจ้าของพระเจ้ายังคงหายไป นี่หมายความว่าในการดวลครั้งนี้จักรพรรดิอันเดสชนะและพระเจ้าของพระเจ้าได้ล่มสลายไปแล้วใช่หรือไม่